เร็วเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ มามาลูกมาแล้ว ฟ็อกซี่มาแล้วเร็วเร็วเร็ว เข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็ว มามาเข้าบ้านเร็วเร็ว ไปเข้าหลีเข้าบ้านลูกไป ไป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  สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ ทุกท่านเข้าสู่บ้านหลังสุดท้ายของน้องจอมสุขแห่งนี้ เรามา ทำตามสัญญานะครับที่เคยบอกกับทุกๆคนนะว่าเดี๋ยวถ้า เราสามารถ ระดมทุนเรื่องของทรายนะครับเชิญชวนทุกคนร่วมทำบุญเกี่ยวกับทรายได้ครบเมื่อไหร่ นะครับเราจะทำการไลฟ์สดให้กับคุณพ่อคุณแม่นั้นได้ ร่วมอนุโมทนาบุญพร้อมๆกันนะครับแล้วก็ครบ ทรายเนี่ยครบแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทางเข้าแล้วปิดประตูเลย ทางแม่โมก็ได้สั่งทรายมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา ร่วม อนุโมทนาบุญ พร้อมๆกันนะครับตอนที่ เททรายแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูทุกดู ว่าเด็กๆจะดีใจขนาดไหนที่มีทรายใหม่เข้ามาที่บ้านนะครับนี่มาแล้วนะทั้งหมดที่สั่งมาทั้งหมดกี่คิวนะครับ ทั้งหมด6คิวนะครับทุกคนนะ ทรายทั้งหมดของเด็กๆ6คิวนะครับมาแล้วนะครับทุกคนครับมาร่วมอนุโมทนาครับนะครับทุกคนเลยนะ ใครที่ ได้ทำบุญกับพ่อมานะครับใครที่ได้ทำบุญกับพ่อมา ในเรื่องของทรายนะครับของเด็กๆนะครับรวมถึง พ่อใหญ่ที่ท่านเป็นผู้พิการนะครับก็จะได้ เล่นได้เดินได้วิ่งได้แข็งมากเลยนะครับเพราะว่าผ่านทั้งฝนผ่านทั้งแดดผ่านทั้งอากาศหนาวมาจนตอนนี้มันเป็นเหมือนเป็นหินไปหมดแล้ว นะครับพ่อก็เลย ชวนนะครับชวนคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเนี่ยทำบุญร่วมกันนะครับเพื่อที่เราจะได้ซื้อทรายเดี๋ยวพ่อเปลี่ยนทำเปลี่ยนมุมนิดนึง ใช่โซลาร์เซลล์ต้องมีแล้วล่ะเดี๋ยวค่อยๆแม่ ค่อยๆขยับไป ทำทีเดียวหลายอย่างไม่ได้ไม่มีตังค์ อ่ะนะครับเฮ้ยหนูดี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 ออกไปได้ไงหนูดี มาครับพี่นกหลบมาหลบมาหลบรถหลบรถหลบรถ นะครับที่ก่อนหน้านี้พ่อได้เชิญชวนทุกคนนะครับที่ทำบุญร่วมกันให้ทำบุญร่วมกันนะครับเกี่ยวกับการซื้อทรายเข้าบ้านน้องหมานะครับเพื่อ เป็นที่วิ่งเล่นนะครับ แล้วก็เป็นที่เดินที่คานของพวกระดับพ่อใหญ่ที่เป็นผู้พิการ นะครับ ตอนนี้ก็ระดมทุนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ สั่งทรายมาให้เด็กๆแล้วนะ นี่มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับนะ อนุโมทนานะครับ ทุกคนอนุโมทนานะ ทุกคนอนุโมทนาร่วมกันนะครับ สาธุนะครับ ท่านใดที่ได้ร่วมทำบุญมานะพ่อขอกราบขอบพระคุณนะครับ แล้วก็
เลยถอยตรงเลย
อนุโมทนาบุญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ อ๋อครับ
ย้ำกองเดียวแล้วนะพี่
ลงแล้วนะครับ นี่ ลงแล้วนะครับ กองแรกนี่พ่อไม่แน่ใจนะว่ากี่คิว ไม่แน่ใจว่ากี่คิวเดี๋ยวต้องถามแม่โมนะครับนี่ อนุโมทนานะครับ สาธุกับทุกคนนะครับ สาธุกับทุกคนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราอยู่กันยาวๆนะครับ เพราะว่า พอ เททรายเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพ่อจะปล่อยเด็กๆออกมานะครับ จะปล่อยเด็กๆออกมาลองมาดูสิครับว่าเขาเห็นทราย ใหม่ของพวกเขาเนี่ยเขาจะดีใจกันขนาดไหนแล้วใครจะเป็นคนเล่น ทรายคนแรกนะครับ
ไปเอามาอีกเที่ยวหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวเข้าไปใหม่เที่ยวหนึ่ง
อ๋อไม่ได้แบบว่ามาสองคันใช่ไหม
คันเดียวเดี๋ยวรถวิ่ง
อ๋อโอเค
อ๋อตามมาใช่ไหมโอเค
ผมยังไม่ต้องปล่อยหมาใช่ไหมครับพี่ อ๋อเดี๋ยวมาอีก อ๋อตามกันมาเลยโอเคโอเคงั้นทุกคนรอนะครับกินกินกินอยู่ข้างหลังกินอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะครับอนุโมทนาร่วมกันนะครับการซื้อทรายครั้งนี้นะ เดี๋ยวพี่เขาบอกว่ามีรถขับตามกันมาเลยไม่ต้องปล่อยน้องหมานะครับเดี๋ยวปล่อยทีเดียว
โอเค
นะครับเดี๋ยวปล่อยทีเดียวเลย ได้แล้วหนึ่ง
ตามก็ลดให้
เป็นอันนี้กี่คิวครับ
เอา6 คิวค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงอันนี้กองนี้กี่คิว
อันนี้ 3 คิว
อันนี้3คิว
เดี๋ยวอีกคิวนี้ก็ลากเลย คิวนี้เว้นนี้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะเกลี่ยเองเด็กๆจะเกลี่ย
ใช่ใช่เดี๋ยวเขาเกลี่ยเอง3คิวดูน้อยจังเลยนะ
อืม
ดูน้อยไหม จริงๆจริงๆแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันครบหรือไม่ครบถ้าเป็นทราย
มันแน่นเนาะ คิวนี่ก็นิดเดียวคิวนิดเดียว
เหรอ ทำไมดูเล็กจังเนาะ พ่อนึกว่า6คิวคงมาเป็นภูเขาเลย
ไม่
ดูน้อยเดียว
เนี่ยเหรอคะ6 คิว3
นี่3เดี๋ยววันหลังเรา ลองสั่งที่อื่นมาด้วยไหม
ใช่
แล้วเราลองเทียบกันดูสิว่ามันแล้วเราไม่รู้นี่ว่า มันจริงไม่จริงถูกไหมเพราะเราวัดไม่เป็นจริงไหมครับฉะนั้นเดี๋ยวเราลองวันหลังเราส่อง
แต่เราไปสั่งเคยสั่งคิวตรงนู้นอ่ะแต่ตรงนู้นรถเขาไม่ว่างไงรถลูกน้องเขาหยุด
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ที่เขาตอนนั้นเราสั่งมา
อ๋อ
700หรือ650อะไรประมาณเนี้ยแหละ
โอเคไม่เป็นไรก็เดี๋ยว
แต่นี่ก็ถูกลงนะ
ครับอันนี้ก็ถูกลงใช่ไหมโอเคถูกเท่าไหร่ครับเพราะว่าเราระดมเราบอกบุญคุณพ่อคุณแม่ไปคิวละ700เขาคิดคิวเท่าไหร่
คิวละ500
อ๋อนี่นะ
น่าจะเป็นคิวเล็ก
มีคิวเล็กคิวใหญ่ด้วยเหรอไม่
ไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะนะทุกคนเห็นไหมไม่รู้นะครับแน่ใจนี่นะนี่บินนะครับทุกคน
ร้านนี้
นี่บินนะครับ นี่บินนะที่ทุกคนทำบุญร่วมกันนะครับก็พ่อระดมไปคิวละ700นะครับแต่ว่าทางร้านเนี่ย เขาลดให้นะครับเหลือคิวละ500บาทนะครับ นะคิวละ500บาทก็คิวละ500หรือ600เนี่ย
500
5นะ5 6 30อ่ะโอเค นะครับก็เขาลดให้นะครับเหลือคิวละ 500ส่วนที่เหลือนะครับก็จะมีเงินเหลือเนาะ
เอเว้ย
คราวนี้ มีเงินเหลือเดี๋ยวพ่อจะเอาเงินครับไปซื้อ ของที่เราจะต้องใช้ในวันที่เราจะไปแจกน้ำแข็งใส
ซื้อเพิ่ม
นะครับของที่เราจะต้องใช้ในวันที่เราไปแจกน้ำแข็งใสเช่นกระป๋องนะครับกระป๋องเนี่ย
นี่หนูของ ยืมนะ
ยังไม่ครบนะครับ
ยืม
กระป๋องอะไรอีกล่ะน้ำแดงนะครับน้ำเขียว นมข้น
200ไป
น้ำแข็งอะไรพวกนี้นะครับเราจะต้องเอาไปซื้อเพิ่มเพราะว่าตรงนี้เท่ากับว่าเหลือเงินนะครับเงินเหลือนะก็เดี๋ยวร่วมอนุโมทนาบุญกันไปนะครับเดี๋ยวจะมีมาอีก1คันเห็นพี่เขาว่าอย่างนั้น
แพรวาลูก เอาตรงนี้เลยตรงเนี้ย
นะครับเห็นพี่เขาว่าอย่างนั้นมาอีก1 คันนะครับอีก3คิวนะเป็น6คิวรวมกันแล้ว6คิวนะครับนะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกลี่ยลงมา
โอเค นะครับแล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งหลังจากที่รถออกนะครับรถส่งทรายออกนะครับเราจะทำการปล่อยเด็กๆออกมานะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่า
จะสนุกเลยจะสนุกเลยแหละ
เขาเจอทรายนะครับเขาเจอทรายกองใหม่ของพวกเขาเนี่ย
เผาด้วยเผานะเผานะ
จะสนุกกันขนาดไหนนะครับจะสนุกกันขนาดไหนเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวลองดูนะเป็นความสุขเล็กๆนะครับของเด็กๆของพ่อที่นี่นะครับ
ความสุขของเขาแหละ แล้วก็พ่อแม่ก็อยากได้เป็นไอ้อะไรท่อกลมๆอ่ะ
ครับ ท่อกลมๆคืออะไรครับแม่
ท่อกลมๆที่แบบให้เด็กนอน
ท่อที่เอาไปทำท่อเอาไปวางปูนท่อปูนกลมๆเหรอเอามาทำอะไรคะ
ก็ให้เด็กมันหลบไงมันเย็นนั่นน่ะ
อ๋อท่อปูนเหรอ
เย็นนั่นน่ะ
ท่อคอนกรีต
ท่อคอนกรีต ไม่รู้ท่อเท่าไหร่แพงไหมก็ไม่รู้
ไม่รู้เท่าไหร่แต่เย็นนะลูกเข้าไปอยู่ในนั้นนอนในนั้นได้
ที่เขาเอามาทำเป็นวางเป็นชั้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 นแล้วหมาก็เข้าไปนอนกัน
ใช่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 ที่ วัดอะไรนะที่เขาทำอ่ะ
วัดเวรุวัน
นั่นแหละ
เขาท่า
เด็กมันจะเย็นไงพ่อเพราะปูนซีเมนต์มันจะเย็น
ก็ลองดูไหมล่ะลองไหมล่ะลองปูนนี่
เพราะว่ามันเป็นไอ้ท่อนั้นไง
วางใต้ต้นนี้ก็ได้
ท่อระบายน้ำ
สัก3ชั้นไหม
อืม
ชั้นแรกชั้นกลางแล้วก็ชั้นบนที่วางเป็นแบบเหมือนพีระมิดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ใช่เขาเรียกท่ออะไรไม่รู้
ก็เข้าท่า เขาเห็นส่วนใหญ่เขาไปทำเป็นท่อระบายน้ำไหม
ใช่
อ่า
ท่อน้ำระหว่าง
แต่ไม่รู้มัน6 ฟุต 6 มิล
ท่อที่เขา
ที่เวลาเขาทำถนน
ทำถนน
ท่อที่เขาทำถนน
ต้องทำแม่
อ๋อแม่พันธุ์ผู้เชี่ยวชาญ
ใช่แกทำท่อแก
แต่ว่าถ้าได้ร้อยได้ท่อ120มันดีแล้วลอยคุณหนู
อ๋ออันใหญ่ๆก็เข้าท่านะครับเข้าท่าโอเคเดี๋ยวรอเป็นโครงการต่อไปนะโครงการต่อไปเอาโครงการตรงนี้ให้จบก่อน
เข้าไปนอนกันนั่นแหละ
ทรายแล้วก็วันนี้ก็ไปซื้อหม้อหุงข้าวเมื่อเช้านะครับทุกคนก็คือหม้อหุงข้าวที่เรามีอยู่เดิมเดี๋ยวพ่อจะเล่าให้ฟัง ที่เรามีอยู่เดิมเนี่ยเป็นหม้อหุงข้าวยี่ห้ออะไรปะไม่ระบุแล้วกันเดี๋ยวโดนแบรนด์อีกเป็นหม้อหุงข้าวมันเก่าแล้วนะครับมันเก่าแล้วคราวนี้
ครับ ใช้มาหลายปีแล้ว
ใช้มาหลายปีครับทั้งหุงข้าวนะฮะทั้งต้มผักทั้งต้มไก่บางวันที่มีคุณพ่อคุณแม่เมตตา มอบเป็นอาหารพิเศษทำบุญกับเด็กๆเนี่ยก็จะต้มไข่ขึ้นมาอีกนะครับในหม้อเดียวซึ่ง ตอนนี้หม้อนั้นก็ ดับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพ่อก็เลยเปิดขอ ร่วม บุญกันอีกเมื่อเช้านี้นะครับใน Facebook ส่วนตัวนะครับก็ได้คุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านเลยนะครับมาร่วมบุญกันแล้วก็ตอนนี้เนี่ยได้ครบแล้วนะครับ ขอร่วมบุญกันไป2หม้อนะครับ5ลิตร1หม้อแล้วก็10ลิตร1หม้อเดี๋ยววันนี้จะลงไปซื้อนะครับแต่ว่าไปซื้อในห้างเนี่ยคงไลฟ์สดได้เดี๋ยวก็จะเก็บเป็นภาพแล้วก็เอามาให้ทุกคนได้ชื่นใจแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันก็แล้วกันนะครับนะเพราะเดี๋ยววันนี้จะลงไปที่แมคโครเพื่อที่จะไปซื้อมาแล้วครับแล้วก็รวมถึงคุณแม่คุณแม่ชื่ออะไรนะ
แม่พี่บูลเหรอ
ไม่ใช่คุณแม่พิบูลให้เรื่องหม้อหุงข้าวทำบุญมาแล้วก็อีกคุณแม่หนึ่งที่ว่ามอบเงินให้เป็นอาหารพิเศษเด็กๆอ่ะ
อ่าฮะ ใช่
จำชื่อคุณแม่ไม่ได้เดี๋ยวพ่อต้องไปดูอีกทีนึงคุณแม่มอบเป็น เงินนะครับเป็นเงินสดให้พ่อ 10,000 บาท นะครับเป็นเงินสด 10,000 บาทเลยให้พ่อทำอาหารพิเศษเลี้ยงน้องๆนะครับซึ่งวันนี้ล่ะ เราก็จะลงไปซื้อของที่แมคโครไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไข่ไก่ นะครับไก่บดอกไก่ข้าวสาร นะครับอาหารเม็ดอาหารกระป๋องซึ่งมันจะต้องรวมกันในมื้อนั้นนะครับก็งบประมาณ 10,000 บาทเราจะทำให้เด็กๆ2วันนะครับซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์นี้ นะครับท่านใดที่อยากจะร่วมบุญกับคุณแม่หรืออยากจะเพิ่มเติมเสริมทัพกับคุณแม่นะครับทำบุญร่วมกันก็ยินดีครับเรียนเชิญได้เลยนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับก็ต่อบุญต่อยอดกันไปหรือถ้าท่านใดอยากจะต่อบุญทำบุญ เรื่องของน้ำแข็งใสนะครับเพราะว่าตอนนี้ร้อนมากๆร้อนจริงๆครับที่บ้านพ่อเนี่ยร้อนมากเลยนะครับฉะนั้นเด็กจรจัดที่เขาอยู่ริมถนนที่เขาอาศัยตัวอยู่ในป่าแอบอยู่ในป่าเนี่ยพ่อว่าเขาร้อนมากกว่าพวกเราเยอะนะครับเพราะว่าอยู่ริมถนนเลยแบบแดดเปรี้ยงๆ นะครับฉะนั้นเนี่ยพ่อก็เลยจะทำกิจกรรมโครงการหนึ่งก็คือนำน้ำแข็งใส ไปแจกพวกเขานะครับในวันเสาร์อาทิตย์เช่นเดียวกันแต่เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะไปกันวันไหนอย่างไร นะครับนะแต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาทำอาหารพิเศษท่านใดที่ ชอบเรื่องของการทำอาหารนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน
สี่กระสอบ
นะครับ เดี๋ยวพ่อจะไลฟ์สดตั้งแต่ตอนช่วงต้นๆให้ทุกคนได้ดูนะครับ หรือไม่ก็อาจจะทำเป็นคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักออกมาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ก็ยินดีนะครับ ยินดีมากๆเลยที่ เด็กๆจะได้อาหารนะครับ แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเลยทั้งเรื่องของ น้ำแข็งใสนะครับ เรื่องของอาหารมื้อพิเศษสำหรับเด็กๆนะครับ ที่มอบให้พ่อตั้ง 10,000 แล้วก็ ทรายนะครับหม้อหุงข้าวต่างๆ ก็กราบขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับ
อาหารต่อวันที่เราเลี้ยงเด็กๆเนี่ย ที่เราเลี้ยงเด็กนะประจำที่ไม่ใช่ไม่มีไก่ไม่มี
แม่คุยกับคุณ
ก็จะตกต่อมื้อเนี่ย